กลุ่มถัดไปคือยาภูมิคุ้มกันบำบัด หรือที่เราเรียกว่า immunotherapy เนี่ยก็จะไปออกฤทธิ์กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสามารถ ทำลายหรือกำจัดเซลล์มะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันของตัวเอง ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยเขาจะมีกลไกในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกัน ยากลุ่มนี้ก็จะเข้าไปช่วยเสริมตรงจุดนี้นะคะ แล้วถ้าใครตอบสนองกับภูมิคุ้มกันได้ดีเนี่ย จะมีการตอบสนองที่ค่อนข้างยาวนานนะคะ บางรายเนี่ย ก็สามารถหยุดได้แต่ก็ยังมีการตอบสนองได้อยู่นะคะ และผลข้างเคียงก็ค่อนข้างน้อย แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็มีผลเสียอยู่ คือถ้าเกิดว่า ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานเยอะเกินไป มันก็จะไปมีผลทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยในร่างกายเกิดการอักเสบ คล้ายๆกับโรค Autoimmune Disease หรือว่าโรค เอส แอล อี นะคะ ที่ภูมิคุ้มกันทำงานเยอะเกินไป แล้วก็ไปทำลายเซลล์ปกติของร่างกาย เกิดว่าทำลายเซลล์บริเวณเยื่อบุลำไส้เนี่ยก็จะมีอาการท้องเสียนะคะ หรือบางรายเนี่ยก็จะมีผื่นคันขึ้นได้ มีไข้นะคะ หรือบางรายก็จะมีการทำงานของไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ย ต่ำนะคะ ผลข้างเคียงเหล่านี้แพทย์ก็จะดูแล ระหว่างให้ยานะคะ แล้วก็คอยรักษาผลข้างเคียงเนี่ยควบคู่กันไปด้วยค่ะ